วันนี้เจียนจะพาเพื่อนๆไปดูการนัดพบและพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่พี่ใหญ่หรือเสี่ยหนึ่งที่เคารพของเจียนนำพาเพื่อนที่น่ารักและธุรกิจที่น่าสนใจมาให้เจียน และหรืออะไรก็ตามทีที่เจียนยังไม่รู้เรื่อง ได้มีประสบการณ์เพิ่มอย่างใหม่ ไปดูกันเลยครับ วันนี้เสี่ยหนึ่งเจ้าของอู่รถ นัดคุยกับเพื่อนเพื่อกิจกรรมอะไร เพื่อความเหมาะสมก็แต่งตัวให้เรียบร้อย เป็นครีเอเตอร์ก็ต้องมีอุปกรณ์ เมื่อพร้อมแล้วออกเดินทาง ถึงที่หมายกับปตท.
คือหนึ่งเขาไม่ได้ทำ สองไอตัว mindset นั้นนะครับ มันเป็นสคริปต์
มันยังไม่ success
ไม่รู้หนุ่มก็เห็นหนุ่มเห็น
ทำเต็นท์รถมาก็ทำเต็นท์รถมาด้วยกัน หลายหลายสิ่ง
ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากแล้วก็เกินความคาดหมายนะครับ แต่ถามผมบอกได้เลยนะครับ ผมไม่รู้สึกอะไรเลย และผมก็ไม่ alert อะไรเลย และผมก็ไม่แปลกใจอะไรเลย เอ๊ะ ผมผิดปกติหรือเปล่านี่ แต่วันนี้เป็นวันที่โคตรดีเลยสำหรับผม มันเป็นวันเกิดของเจียนครับเพื่อนๆ และเจียนก็ได้รับโอกาสและการมอบอะไรบางอย่างที่โคตรจะแสนพิเศษมากๆ แบบยกระดับเลย เอาไว้วันหน้า ถ้าหากมีอะไรคืบหน้า และเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรกับเจียนเกิดขึ้น ก็คงจะได้ทำให้เพื่อนๆ ได้เห็นภาพในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับโอกาสและความปรารถนาดีของเพื่อนพี่น้องและผู้มีพระคุณครับ